กลุ่มเด็กห้าคน ก้อง มิน ปู เจน และบอล ชวนกันไปเล่นซ่อนหาที่วัดร้างท้ายหมู่บ้าน หลังได้ยินข่าวลือว่า มีบ่อน้ำและเจดีย์แตกซ่อนของโบราณ แม้ผู้ใหญ่เตือนว่าหลังตะวันตกอย่าอยู่แถวนั้น พวกเขาก็ยังปีนข้ามกำแพงอิฐผุเข้าไป ทันทีที่ก้าวพ้นขอบวัด เสียงนกและกบหายไป เหลือเพียงความเงียบอึดอัด ระหว่างเล่นซ่อนหา มินหลบในเจดีย์เก่าที่กลับมีเสียงหัวเราะเด็กดังจากข้างใน กะโหลกเล็กกลิ้งออกมาพร้อมกลุ่มฝุ่นดำ เธอเห็นเงาเด็กตาโบผ่านกล้องโทรศัพท์ จากนั้นเจดีย์อีกองค์ที่ไม่เคยมีมาก่อนปรากฏขึ้น พร้อมเสียงแตกร้าว มือซีดนับสิบโผล่จากหลุมดึงบอลไว้ ก้องช่วยทัน แต่ข้อเท้าไหม้ด้วยเถ้าขาว พวกเขาหนีไปถึงลานโกศเก่า ฝาโกศสั่นพร้อมเสียงเด็กพูด เอาหนูคืน ก่อนมือเล็กๆ คว้าข้อมือบอลบีบจนกระดูกหัก ทั้งกลุ่มนี้ต่อไปถึงบ่อน้ำเก่า เสียงระฆังดังขึ้นจากใต้น้ำโดยไม่มีคนตี รอยเท้าเด็กจำนวนมากวนรอบบ่อ เสียงหัวเราะแผ่วปนเสียงพระสวดดังขึ้นทั่วลาน ร่างมินถูกมือไม่จับไหล่ก่อนหมดสติ แล้วชายแก่ครึ่งตัวไหม้โผล่ขึ้นจากพื้น ผู้เฝ้าหลุม ผู้ถูกฝังทั้งเป็นในยุคโรคระบาด มินถูกวิญญาณควบคุม ดวงตาดำสนิทเอ่ยว่า มันอยากให้เราอยู่เป็นเพื่อน พวกเขาหนีเข้าหอสวดพบสมุดบันทึกของผู้เฝ้าหลุมเตือนว่า กุญแจผูกวิญญาณอย่าปล่อยมันเมื่อระฆังดัง แต่กุญแจในมือก้องกลับร้อนขึ้นและละลายกลายเป็นเถ้ารูปมือ ไม่ทันไรหญิงท้องผีผิวไหม้ทั้งตัวลุกจากหลุม ร้องไห้ พวกมันเผาข้าทั้งกลม ก่อนคลอดทารกเถ้าสีดำที่ไต่เข้าท้องปูและกลืนเธอหายไป เจนกรีดร้องขณะพื้นหลุมปิดช้าๆ เหลือผ้าไหม้ครึ่งผืน บอลกลับมาในสภาพไหม้ครึ่งตัว ลากเชือกผ้าแดงติดแขน ก่อนร่างกลายเป็นเถ้า มินยืนอยู่บนกิ่งโพท่ามกลางเงาเด็กห้อยหัว ระฆังดังไม่หยุด ฟ้าไม่เปลี่ยนวัน ดินยุบ ก้องเห็นเพื่อนทุกคนผูกมือจากหลุมดึงหายไป เมรุเผาศพพลันลุกไหม้เอง ไฟไหลย้อนเข้าเตา เสียงเจนดังขึ้น ต้องเผาให้หมดถึงจะหยุด ก่อนร่างเพื่อนทั้งสี่ละลายเป็นเถ้า ก้องถูกไฟกลืนจนเงียบ รุ่งเช้า วัดร้างสะอาดราวไม่มีใครเข้า เชือกผ้าแดงขาดขาดผูกอยู่ข้างกำแพง เดือนต่อมา เด็กใหม่ในหมู่บ้านพูดว่า จะไปเล่นซ่อนหาหลังวัด เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ป่าช้าไม่ร้างอีกต่อไป